รู้ไหมว่าในบอร์ดเกมคนคลั่งสังเวยคลื่น มีบทบาทที่สามารถเรียกปืนจากเพื่อนเพื่อนำไปให้ใครก็ได้ นั่นคือร่างทรง หากคุณได้รับบทบาทร่างทรง คุณสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียงครั้งเดียวตลอดทั้งเกม โดยต้องใช้เมื่อการ์ดเดินเรือสีเหลืองถูกใช้งานเท่านั้น เมื่อประกาศใช้งานให้คุณเลือกผู้เล่นสองคน ผู้เล่นทั้งสองคนนั้นจะต้องส่งโทเค็นปืนหนึ่งกระบอกให้คุณ จากนั้นคุณก็สามารถมอบปืนทั้งสองกระบอกนั้น ให้ผู้เล่นคนอื่นหนึ่งคนได้เลย ร่างทรงคือบทบาทที่มีอำนาจในการเรียกปืน และส่งต่อให้ใครก็ได้ แม้ใช้ได้ครั้งเดียว แต่ถ้าใช้ถูกจังหวะก็สามารถเปลี่ยนสมดุลปืนในเกมได้อย่างไม่คาดฝันเลยนะ อยากรู้บทบาทสุดปั่นอื่นๆ ในเกมคนคลั่งสังเวยคลื่นอีกไหม กดติดตามเกมกระดานไว้เลย แล้วเจอกัน